นุกขอบคุณปาย น้องพูดดีมาก ไม่ได้หวังยอดไลค์ยอดแชร์เลย
และขอบคุณ เพื่อนรักของผมไปไปผมจะไม่ลืมแน่นอน ผมเวลาผมขอบคุณไปไปผมอยากจะบอกผ่านโซเชียลไปว่า ไอ้พวกที่มันไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยรักผมเลยพวกที่มันเกลียดผม ผมไม่เคยที่จะพูดชื่อไปไป เพียงเพราะยอดไลค์และเพียงเพราะยอดแชร์ ไม่มีกล้องผมก็ขอบคุณไปไป ไม่มีโซเชียลผมก็ขอบคุณไปไป เพราะคนคนนี้เขาสำคัญจริงๆเขาคือคนที่ ทำให้ผมมีวันนี้ได้อีกหนึ่งคน ปรบมือให้ไปไปครับ ผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะวันนี้นะครับแต่ทุกทุกครั้งที่ผมพูดนะมันจะออกจากใจผมจริงๆไม่มีการกรองคำพูดอะไรทั้งสิ้นพูดถูกก็ดีแต่ถ้าพูดไม่ถูกผมขอโทษนะครับขอโทษทุกคนด้วย